สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการรีเซ็ตเครื่อง istyle สองสองศูนย์ นะครับ ในกรณีที่เครื่องติดรหัสหน้าจอ อันดับแรกเลยเราก็ปิดเครื่องก่อนนะครับ อ่า ปิดเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เราจะใช้ปุ่มก็คือตัวปุ่มเปิดเครื่องตัวนี้ แล้วก็ปุ่มวอลลุ่มบวกกับวอลลุ่มลบ โดยที่เราจะกดปุ่มเปิดเครื่องเสร็จปุ๊บ แล้วกดสองปุ่มนี้พร้อมกัน เสร็จแล้วเราก็ปล่อยปุ่มวอลลุ่มบวก เอ่อ ปุ่มเปิดเครื่อง เราจะลองทำให้ดูนะครับ ปุ่มเปิดเครื่องนะครับตรงนี้ อ่า แล้วก็จะเป็นปุ่มวอลลุ่มบวก จะลองทำให้ดูนะครับหน้าจอมืดแล้วก็ปล่อย อ่า เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเราก็มากดที่ปุ่มนี้ วอลลุ่มลบครับ จะขึ้นมา แล้วให้เราเลื่อนมาที่ Wipe Data Factory เราก็กดปุ่มนี้ กดเครื่อง เลื่อนลงมาที่ Yes Data Delete All เสร็จแล้วเลื่อนมาที่ปุ่ม Reboot หรือว่าเราจะวิปตัวนี้อีกรอบหนึ่งก็ได้อะเสร็จแล้วกดปุ่ม Reboot เลยครับอ่า เสร็จแล้วก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ เราก็กดตกลงไป Agree ปิดตรงนี้ไปเลยก็ได้เรียบร้อยแล้วครับ สามารถใช้งานได้ปกติ อ่า